สวัสดีครับวันนี้ครูต้าก็พาเด็กมาซ้อมนะครับที่จะเตรียมสอบนะครับ นี่คือท่าสอบนะครับ อันนี้ก็คือเดินหน้าตรงไปก่อน ทฤษฎีนี้คือเดินหน้าได้ครั้งเดียวนะครับไม่มีการถอยหลังโยกเยกกลับไปกลับมานะครับ อันนี้ก็ถอยหลังกลับไปนะครับผมห้ามเฉียวห้ามชนนะครับ ช้าๆดูด้วยว่ามันจะเบียดฝั่งนี้หรือเปล่า ค่อยๆคิดนะเปียว
เห็นเลย
เมื่อยว่ามันเนี่ย
มันบ่
โอ้ยบ่ปันใดบ่ปันใดพอพอไข่เนี่ยอยู่ครับ เดี๋ยวเตรียมเงินมาให้เด็กหน่อยยืมที่สามร้อยนะ
ไม่ยากไม่ยาก
เอาเหรียญไปซื้อดอก เกินด้วยเปียวถ้ามันเบียดอยู่กับเส้นก็ไปทางขวาก่อน ดูตูดรถตัวเองจำได้ไหม เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอก่อน ตูดแค่บอหน้าเข้าเปียว แต่ละคนก็จะอย่างนี้แหละครับมือใหม่ก็เงื้องะครับช้าๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ดูดีๆนะเปียว อันนี้ไม่ผ่านแล้วนะครับชนนะครับ อันนี้ก็คือชนนิดนึงเบียดนะครับทำให้เราสอบตกได้นะครับ ไปต่อเปียว ตัวเองก็อย่าเข้าอย่างเดียวจำไว้นะ นี่แหละมือใหม่มันเป็นอย่างนี้แหละไปเดินหน้าไป เมื่อกี้เวลาเข้าก็อย่าเข้าอย่างเดียวไปเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นด้านในสนามนะครับ รถก็ขยับเป็นระยะห่าง ตรงเนินนี้ไม่ใช่ท่าสอบนะครับเป็นการตัดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้สนามสอบทั่วไทยน่าจะให้ขึ้นเฉยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการสอบ ครับหรือต้องไปดูตามค้นข้อมูลตามจังหวัดต่างๆนะครับว่าตรงนั้นเขา ยังมีเหลืออยู่ให้สอบหรือเปล่านะครับผม แต่ที่สารคามตัดออกไปแล้วนะครับก็ต้องขึ้นเนินเฉยๆธรรมดานะครับต่อคิวมาเรื่อยๆต้องการจะเรียนขับรถก็ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับรับสอนทั่วประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะจังหวัดมหาสารคามนะครับทุกพื้นที่มอใหม่มอเก่านะครับในเมืองราชภัฏ นะครับ หรืออยู่จุดไหนตำแหน่งไหนนะครับปรึกษาได้นะครับอยากจะเรียนก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่ เฟซบุ๊กครูต้ามหาสารคามสอนขับรถยนต์นะครับหรือจะตามเบอร์โทรที่ให้ไปตะกี้นะครับผมไลน์โทรเบอร์เดียวกันนะครับผม อย่าลืมกดติดตามที่ปุ่ม Subscribe ด้านขวานะครับ ในด่านนี้ก็ให้รถขนานในช่องจอด